สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาทำโปรเจกต์ของเรากันต่อนะครับ ในหัวข้อคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็จะมาพาทำเกี่ยวกับลูกเล่นของ line ของเรานะครับ จะเป็นในส่วนของการใส่ Rich Menu ครับ Rich Menu ก็ที่ออกแบบไว้ก็จะมี ปุ่มจองหนึ่งปุ่ม แล้วก็ปุ่มที่อยู่ เพื่อนำเพื่อบอก location ว่าเราอยู่วัดเราอยู่ที่นี่นะ หนึ่งปุ่ม ปุ่มที่สามก็จะเป็นพวก ติดต่อสอบถามอะไรลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ อย่างแรกเดี๋ยวเราจะไปสร้าง เอ่อ Rich Menu กันก่อนนะครับ ให้เข้าไปที่ Rich Menu Marker นะครับ ไปสร้าง Rich Menu กันก่อน โอเค เมื่อคลิกมาแล้วนะครับ ก็จะได้หน้าตาเหมือนผมนะครับ ก็เลือกเอาตามความต้องการของ เพื่อนๆเลยนะครับ ว่าต้องการใหญ่กี่ช่อง เป็นสองช่อง สามช่อง สี่ช่อง หรือว่าจะเป็นแบบเล็กกี่ช่อง อะไรก็ว่าไปนะครับ ผมจะ เลือกเป็นแบบชนิดที่สี่นะครับ เป็นแบบใหญ่ แต่เป็นสามช่อง โอเค แบบนี้แหละ ผมจะเอาแบบนี้ โอเค แล้วก็เลือกได้แล้วก็กดถัดไปนะครับ ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นดีไซน์ของเรานะครับ ขวามือก็คือเมื่อเราทำอะไรแล้วมันก็จะมาโชว์ตรงนี้ ช่องใหญ่ๆนี้ผมจะให้มันเป็น เป็นรูปเนนแล้วกัน เวลากดปุ๊บจะเป็นจองนะครับ ผมมีรูปเนน <coughs> เราสามารถเทพื้นหลังใส่ได้นะครับ เห็นไหมครับ สีส้มแล้วกันผมชอบสีส้ม ผมจะเอาเป็นสีเดียวกันหมดเลยนะครับ นี่แล้วแต่เพื่อนๆจะดีไซน์นะครับ ช่องข้างบนทางขวานี้ผมจะเอาเป็น ที่ตั้ง ที่อยู่ ขยับขึ้นไป ใส่ข้อความด้วยครับ
ที่อยู่ ไม่ใส่ดีกว่าผมว่ามันมันไม่เท่
โอเค อันที่สามผมเอาเป็น ติดต่อ แบบนี้นะครับ พอเห็นภาพไม่ต้องเน้นสวยงามมากมาย เมื่อเราออกแบบ list เมนูที่เราต้องการเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่ามันโอเคแล้วก็กดบันทึก บันทึกรูป กดบันทึก ติ๊กถูกครับ ติ๊กถูก แล้วก็กดบันทึก โอเค ผมก็ได้ list เมนูของผมมาแล้วเรียบร้อย ให้เราไปใส่ list เมนูของเราที่ Line Manager นะครับ นี่ Line Manager คลิกเข้าไป ล็อกอินให้เรียบร้อยครับ หา line ของเรานะครับ มีชื่อว่าจองสถานที่วัดเป็นรูปหมา คลิกเข้าไปเลยครับ เลื่อนทางด้านซ้ายมือนะครับ หาคำว่า Rich Menu นี่นะครับ Rich Menu คลิกเข้าไป ก็ไม่มี Rich Menu อยู่นะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้เพิ่ม เรากำลังจะเพิ่ม ก็สร้างใหม่ครับ ขวามือตรงนี้ คลิกไปเลยครับ ตั้งชื่อมันว่า เอ่อ อะไรก็ได้ครับ Test Test ก็ได้ ตั้งเวลา วันที่ ยี่สิบสาม เดือนแปด เวลา สิบเอ็ดโมง กำหนด ผมเอา อีกหลายปีเลยครับ โอเค ข้อความเมนูบาร์นะครับ ก็คือ เมนู ที่มันปรากฏอยู่ ตรง list เมนูนะครับ เอ่อ อาจจะไม่เห็นภาพสำหรับมือใหม่ ก็คือข้อความตรงนี้ครับ อ้าว ชัดไหมเนี่ย ข้อความตรงนี้ครับ เปิดปิดเมนูหรือว่าเมนูเนี่ยครับ นี่แหละครับ คือข้อความตรงนี้ นะครับ นี่ก็คือ ข้อความเมนูบาร์ในส่วนนี้นะครับ คือตรงนี้ จะให้มันเป็นคำว่าเมนูหรือจะเป็นข้อความอื่นก็แล้วแต่ อันนี้ผมเอาเป็นเมนูนะครับ แสดง เลือกเทมเพลตครับ เมื่อกี้ที่เพื่อนๆเลือกเทมเพลตมา เพื่อนๆเลือกอันไหนครับ ที่เราสร้างตอนนี้ ผมเลือกอันนี้มานะครับ ก็กดเลือก อัปโหลดครับ ที่โหลดมาเมื่อสักครู่นี้ นี่ได้เรียบร้อย ประเภทก็จะมีให้เลือกหลายประเภทนะครับ เป็นลิงก์แบบกดปุ๊บแล้วก็เด้งไปหน้า ที่เราใส่ลิงก์ไว้ก็ได้ครับ เป็นคูปอง เป็นข้อความ เป็นบัตร เนี่ยเป็นข้อความ จอง ที่อยู่ ติดต่อ สอบถาม ผมจะกำหนดเป็นข้อความให้หมดเลยนะครับ เพื่อที่จะส่งข้อความตรงเนี้ย ไปทำงานที่ Dialog dialogflow ต่อนะครับผม ในสเต็ปต่อไป โอเค ที่อยู่ A A A ตรงนี้ก็คือ A นะครับ มันก็มีบอก B ก็คืออันนี้ C ก็คืออันนี้นะครับ จะมีบอกอยู่ ที่อยู่ติดต่อสอบถาม จอง โอเค กดบันทึกเลยครับ แค่นี้ Rich Menu มันก็จะไปแสดงใน line ของเราแล้วนะครับ ลองกดเล่นดู ก็จะมานะครับ แต่ใน พี ซี มันยังไม่รองรับแบบ Rich Menu นะครับ เดี๋ยวจะไปใน dialogflow กันนะครับ ผมอาจจะไม่ได้เทสให้เพื่อนๆดูนะครับ เพราะว่าใน พี ซี มัน Rich Menu มันไม่ขึ้น เดี๋ยวผมจะอัดหน้าจอลงไว้ตอนท้ายคลิปนะครับ ว่าผลลัพธ์มันเป็นยังไง แล้วเพื่อนๆจะได้เหมือนผมหรือเปล่านะครับ โอเค กลับมาที่ dialogflow นะครับ ในส่วน Rich Menu เราเสร็จสิ้นละ โอเค เราก็ create intent ขึ้นมาหนึ่งตัวครับ เทรนมันไปว่า อะไรนะ ที่อยู่ ที่อยู่ก่อน ที่อยู่ แล้วเราไปออกแบบที่อยู่ของเราใน linebot Designer นะครับ ที่เราโหลดมาในคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้ที่เราใช้งานกับมันนะครับ เมื่อเปิด linebot Designer ขึ้นมาแล้วให้คลิกตรงข้อความครับ เลือกไปที่ตำแหน่งที่ตั้ง Location นี่แหละครับ คลิกไป ตั้งชื่อมันว่าสถานที่ก็ได้ครับ แล้วแต่เพื่อนๆสถานที่วัด แล้วก็ไปเอา longitude latitude latitude longitude ของสถานที่วัดมาใส่นะครับ เราจะไปหาจากไหน เราก็ไปหาจาก Google นี่แหละครับ Google Map ผมจะเอาเป็น ขออนุญาตใช้นะครับ วัดเขาทราย วัดเขาทราย วัดพระพุทธบาทเขาทราย โอเค ลองติจูด latitude นะครับ คือตรงไหนก็คือตรงนี้นะครับ เป็นตัวเลขนะครับ ไอภาษาอังกฤษไม่เกี่ยวนะครับ มันจะถูกคั่นด้วยคอมมา เห็นไหมครับ คอมมา ก็คืออันนี้ longitude อันนี้ latitude ให้ copy ไปใส่นะครับ copy ให้ดู เอาไปก่อนหนึ่งตัว Ctrl V วางไปเลยครับ แล้วก็ Ctrl V Ctrl C แล้วก็ Ctrl V วางไป ถ้าเราลอง copy ไป copy เมื่อเราวาง longitude latitude เรียบร้อยแล้วก็ copy JSON ไปใช้งานนะครับ กลับไปที่ dialogflow ของเรา เออ อันนี้เดี๋ยวตั้งชื่อไว้ก่อน ที่อยู่ เราเทรนมันไปว่าที่อยู่นะครับ อย่าลืมนะครับตรงนี้ แล้วก็ให้เพื่อนๆ กดบวกครับ บวกตรงนี้นะครับ บวก เลื่อนลงมาเลือกคำว่า line ครับ คลิกไปเลยนะครับ แล้วก็กด add response custom payload ครับ มันก็จะขึ้นโค้ดตั้งต้นมาให้เรานะครับ โดยที่เราไม่ต้องพิมพ์ เราสามารถเอาโค้ดที่เราก๊อปตรงนี้มาวางได้เลยนะครับ ก็คลิกตรงนี้ ก็ Ctrl V วางไปเลยครับ ก็ลบปีกกาที่มันเกินออกมาสองตัวบนล่างนะครับ กดเซฟครับ แล้วก็ลอง ลองทดสอบดู สถานที่วัดก็มาเรียบร้อย เห็นไหมครับ มันก็จะถูกเปิดไปที่วัดเขาทราย ที่ผมใส่ลองติจูดละติจูดไว้ มันก็จะไปเปิด จะไปดึงตรงนั้นมาใช้งานนะครับ เราก็เสร็จสิ้นไปแล้วที่อยู่นะครับ ต่อไปก็ติดต่อสอบถามนะครับ นี่ติดต่อ เทรนมันไปว่าติดต่อสอบถาม เพราะว่าเรากำหนดใน list menu ว่าติดต่อสอบถามนะครับ อันนี้ไม่ต้องไปใช้อะไรมากมายครับ ให้มันตอบกลับไปเลยว่า เจมศูนย์หกสองสามสามสามศูนย์ห้า หรือว่าอีกคนหนึ่งแบบนี้ก็ได้นะครับเวลากด list menu มาติดต่อก็จะตอบไม่เจมก็กายนะครับ ที่เราเทรนไปเมื่อสักครู่นี้โอเค เดี๋ยวผมจะลองกด list menu ในโทรศัพท์ดูผลลัพธ์ให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่ามันเป็นลักษณะไหน